โดนล้อโดนแกล้งจนไม่มั่นใจในตัวเองแต่ลึกๆฉันกล้าแสดงออกนะออแกน กล้ามากเลยตอนเด็กๆถ้าเขาเลือกรีดในใจคิดเลือกฉันหน่อยมันก็จะมีทั้งโดนเลือก และไม่โดนเลือกแต่ว่าตอนเด็กๆไม่ค่อยโดนเลือกแต่ชอบพูดกับตัวเองในกระจกเล่นละครพอโตมาอ๋อเราชอบแสดงออกตั้งแต่เด็กตอนเป็นสาวก็โดนเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วคนนั้นคือคุณเก๋ชลดาคือเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกันออแกนเก๋คือตัวท็อปมากเก๋อยู่คณะนิเทศแกนอยู่คณะมนุษยศาสตร์แกนเป็นดาวคณะแล้วเก๋เป็นดาวของนิเทศแล้วจะต้องมาแข่งดาวมหาวิทยาลัยเป็นงานใหญ่เลยเก๋ได้ที่หนึ่งไปเราได้รองเก๋เวลาเดินเข้ามหาวิทยาลัยคือเขาสวยจริงๆนะแล้วตอนนั้นเขาเป็นนางแบบแล้ว ด้วยเวลาเขาเดินเขาเด่นมากทุกคนต้องหันไปมองเขาแล้วแกนตอนอยู่มหาวิทยาลัยแต่งตัวเชยมากเป็นเด็กเฉิมเชยเพื่อนก็เลยแบบบอกว่าเหมือนเก๋ชลดาหน่อยได้ไหมเป็นหน้าเป็นตาให้คณะเราหน่อยได้ไหมซึ่งบางวันอยากสวยก็ใดผมพอใดผมก็เปลี่ยนชีวิตจริงๆนะวิศวะเข้ามาจีบเลยออแกน ใช่มีคนเข้ามาแต่มันไม่ถึงขนาดนั้นแต่มีเพื่อนผู้ชายเข้ามาเหมือนเดินผ่านเขาก็แซวแค่ใดผมชีวิตก็เปลี่ยนข้ามจุดนั้นมาแล้วตอนนี้กลายเป็นแถวหน้าของเมืองไทยในเรื่องของการเป็นนักแสดงมืออาชีพ แต่ก็มีคำที่ติดในใจได้ยินปุ๊บน้ำตาไหลอยากจะร้องให้ทุกครั้งออแกน มอเตอร์ไซค์ค่ะอันนี้สมัยก่อนนะตอนอยู่ประมาณม สี่ ม ห้าโดนมอเตอร์ไซค์ชนความรู้สึกคืออายมากเพราะฝั่งตรงข้ามเป็นป้ายรถเมล์ใหญ่มากคนเยอะมากความรู้สึกคืออยากไปจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดแล้วก็ตกใจมากกว่าจนไปถึงที่โรงเรียนก็ไม่พูดกับใครเลยเงียบจนพี่สาวแกนเรียนอยู่ที่เดียวกันเพื่อนก็วิ่งไปบอกพี่สาวว่าแกนเป็นอะไรไม่รู้ไม่พูดกับใครเลยพี่สาวก็เดินมาหาแกนเป็นอะไรใครทำอะไรเท่านั้นแหละร้องให้เล่าให้เขาฟังว่าแบบโดนมอเตอร์ไซค์ชนกลับบ้านเล่าให้คุณแม่ฟังก็ร้องไห้ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งนะผู้ชายโทรมาถามก็ร้องให้จนผ่านไปประมาณหลายเดือนแล้วตอนนั้นแข่งวอลเลย์บอลที่โรงเรียนเราคะแนนนำอยู่ใช่ไหมเราก็โดนแกล้งอีกแล้วมีเพื่อนพี่สาวรู้ว่า จะทำยังไงให้แกนแพ้เขาก็ตะโกนมอเตอร์ไซค์ตอนแรกยังนิ่งๆพอมอเตอร์ไซค์รอบที่ห้าก็ร้องให้เลยรู้สึกว่าตอนนั้นเหมือนแพ้เลยแต่ตอนนี้โอเคแล้วเพราะผ่านมาหลายปีแต่ตอนนั้นกลัวมอเตอร์ไซค์แบบเข้าใกล้ไม่ได้เรามีวิธีลบไหมหลายคนมีคำที่ติดในใจออแกน มันน่าจะเป็นระยะเวลามากกว่าตอนนั้นเหมือนตกใจพอมันผ่านไปหลายปีจนทำให้ดีขึ้น และมีความจำเป็นที่ต้องขึ้นมอเตอร์ไซค์คือมีวันหนึ่งต้องวิ่งงานจากเซ็นทรัลเวิลด์ไปบางกะปิแล้วก็บอกพี่ขับช้าๆไม่ต้องรีบแบบลมตีแต่ในใจคือกลัวมากแต่ต้องไปไม่งั้นไม่ทันตอนนี้แต่งงานกี่ปีแล้วออแกน น่าจะสิบแต่คบมาสิบเอ็ดค่ะรวมกันเป็นยี่สิบเอ็ดปีเป็นยังไงบ้างสิบปีหวานเหมือนเดิมออแกน ก็ไม่มีอะไรเรียบง่ายอย่างวันครบรอบก็ทานข้าวกลางวันคนจับตามองว่าคุณออแกนเป็นสะใภ้เจ้าออแกนคุณชายพูดกับแกนตลอดว่าคุณชายไม่ใช่เจ้าเป็นคนธรรมดาคุณชายใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายมากชอบนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างชอบนั่งรถไฟฟ้า เพราะไม่ชอบรถติดเราก็ไปด้วยกันทุกที่คู่ของเราใช้ชีวิตได้ทุกแบบคุณชายเป็นคนค่อนข้างสบายๆบวกกับเราก็เป็นคนสบายๆแต่บางทีเขาไม่สบายก็มีนะเขามีหลายเลเวลช่วยรีวิวสามีให้ฟังหน่อยออแกน ดูใจดีเขามีหลายแบบชอบดุเราเวลาไม่เป็นระเบียบถ้ามุมใจดีเขาชอบทำอาหารให้กินคุณชายเป็นสายเปย์ไหมออแกน ต้องบอกว่าตัวของเราทำงานมาตั้งแต่เด็กเราก็ใช้เงินของตัวเองมาตลอดเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ได้มีอะไรที่จำเป็นเราก็ใช้เงินของตัวเองไปขอนางไม้ถึงได้ผู้ชายคนนี้มาออแกนก่อนจะคบกันตอนนั้นคุณชายทำออฟฟิศอยู่กำลังจะปิดเขาเคยเล่าให้เราฟังว่าบางทีเขาทำงานหนักก็นอนที่ออฟฟิศแล้วเขารู้สึกว่า เหมือนมีผู้หญิงมาหอมมากอดเขาพอตอนเช้าก็มีคนมาปลุกให้ตื่นเขาก็เล่าให้เราฟังคร่าวๆแล้วมีวันหนึ่งตอนนั้นยังไม่ทันคบกันเขาบอกว่ามาดูที่ออฟฟิศพี่ใหม่ก็ไปดูเขาก็พาไปไหว้ศาลนางไม้ก็ไม่มีอะไรพอวันรุ่งอขึ้นแกนบินไปภูเก็ตตอนกลางวันนอนอยู่มีความรู้สึกว่า เหมือนมีคนมาบีบคอเป็นผู้หญิงแล้วบอกว่าอย่าเอาไปนะแกนก็เลยบอกว่าแกนไม่ได้มาหลอกนะพอตื่นขึ้นมาก็โทรไปเล่าให้คุณชายฟังจนคบกันแล้วคุณชายเล่าให้ฟังว่าเนี่ยพอแกนเล่าให้เขาฟังเขาซื้อพวงมาลัยไหว้ศาลนางไม้